โรงเรียนวัดหน้าโคกวิสุทธิศึกษา ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลหน้าโคก อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อสร้างโอกาสให้กับนักเรียนในชุมชน นักเรียนส่วนใหญ่เป็นเด็กในชุมชน ซึ่งอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย เนื่องจากบิดามารดาต้องไปประกอบอาชีพ คุณครูและบุคลากรจึงมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับนักเรียนเป็นอย่างมาก
โรงเรียนวัดหน้าโคก วิสุทธิศึกษา มุ่งมั่นที่จะเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ ที่สร้างอนาคตให้กับนักเรียนและชุมชน ด้วยแผนพัฒนาคุณภาพที่ชัดเจน โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงและยั่งยืน รวมมือ ร่วมใจ พัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน โรงเรียนวัดหน้าโคก วิสุทธิศึกษา
การบริหารจัดการ เรามุ่งเน้นการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ โดยการวางแผนเชิงกลยุทธ์ ปัจจัยที่สำคัญในการบริหาร คือ 1. Man คน โรงเรียนมีครูและบุคลากรครบทุกระดับชั้น และตรงตามมาตรฐานวิชาเอก 2. Money เงิน นอกเหนือจากงบประมาณที่ได้รับจัดสรร โรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์และสนับสนุนงบประมาณในการจัดการศึกษาจากหน่วยงานภายนอกต่างๆ 3. Material วัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ และเทคโนโลยีต่างๆ ที่ใช้ในองค์กรมีอย่างเพียงพอและมีประสิทธิภาพ 4. Management การจัดการ มุ่งจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ได้กำหนดขอบข่ายการบริหารสถานศึกษาไว้ 4 ด้าน 1. งานบริหารวิชาการ 2. งานบริหารงบประมาณ 3. งานบริหารบุคลากร และ 4. งานบริหารทั่วไป
การพัฒนาระบบการจัดการเรียนการสอน และการประกันคุณภาพการศึกษา เราพัฒนาหลักสูตรที่สอดคล้องกับท้องถิ่น ส่งเสริมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ พร้อมทั้งพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน เพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษา การส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนมีการประชุมวางแผนโครงการ กิจกรรม ร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน จึงได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษา มีการทำงานเชิงรุกร่วมกับชุมชน เช่น คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า หน่วยงานภายนอก อาทิเช่น องค์การบริหารส่วนตำบลหน้าโคก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหน้าโคก สถานีตำรวจภูธรผักไห่ สถานศึกษามีส่วนร่วมในการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนทั้งภายในและภายนอก โดยได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง โดยเน้นประเด็นหลัก 2 ด้าน ดังนี้ 1. การนำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมกับโรงเรียนในการจัดกิจกรรมสัมพันธ์ โดยเปิดโอกาสให้ชุมชนร่วมวางแผนเพื่อพัฒนาโรงเรียน มีการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้ชุมชนตระหนักว่ากระบวนการจัดการศึกษาเป็นหน้าที่ของทุกคนในชุมชน เปิดโอกาสให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการเป็นผู้ถ่ายทอดภูมิความรู้ในหลาย ๆ รูปแบบ ให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ความสำเร็จของการจัดการศึกษา เช่น การประชุมผู้ปกครอง การจัดนิทรรศการ และแสดงผลงานนักเรียน 2. วิธีการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน โรงเรียนได้นำชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน เช่น การจัดงานกีฬาสีภายใน การจัดกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ การจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ การทำบุญโรงเรียน โดยทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ จนกลายเป็นวัฒนธรรมขององค์กรและชุมชน จนนำไปสู่ความยั่งยืน